สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์พลนะคะ วันนี้น้องกันก็อยู่กับอาจารย์พลวัศวัตยังเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
เราก็จะมาคุยกันในส่วนของพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์อะไรคะ
พิมพ์นี้พิมพ์ฐานแซมนะครับ
โอเค วันนี้ก็อยู่กับฐานแซมนะแต่ก่อนอื่นที่จะเข้าไปคุยกันในเรื่องของพระสมเด็จนะคะน้องกันขอประชาสัมพันธ์ในส่วนของงานประกวดพระเครื่องของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์ก่อนนะคะ
ครับ
ในวันที่30พฤศจิกายนนะคะ ที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะนะคะ ก็ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะคะ อาหารการกินยังพร้อมเหมือนเดิมนะคะ
เหมือนเดิม
กาแฟข้าวปลา
หนังสือเสร็จแล้วใช่ไหม
หนังสือเสร็จแล้วค่ะเหลือ20เล่มสุดท้าย
ต้องเอาที่งาน
หมดแล้วหมดเลย ใช่ค่ะ ก็ถ้าใครอยากได้ก็ ไปซื้อหน้างานนะคะเหลืออยู่20เล่มสุดท้าย
เอ๊ะมีคนขอนแก่นมาจองไว้ป่ะ
ส่งไปแล้วค่ะเรียบร้อย
ส่งมาแล้ว
ค่ะ ตอนนี้คือจะส่งไปหมดแล้วค่ะ80เล่มไม่มีเหลือบางเจ้าไปประชาสัมพันธ์ให้ด้วยนะคะ
เขาโทรคุยบ่อย บอกว่าคราวที่แล้ว โดนไปประกวดหลายองค์
อือฮะ
เพราะนั้นคราวนี้จะเอาพระไปน้อยหน่อย
โอ้ยน้อยทำไมเนี่ย <laughs> โหดร้ายมากเลยบอก
ก็ ส่วนมากเป็นอย่างนี้นะส่วนมาก คนจะเอาพระไปเป็นจำนวนมากแล้วก็ องค์ไหนก็สวยหมดเวลาอยู่ในงานก็อยากประกวดทั้งหมด
อ่าฮะ อ่า
นะ
เพราะกลัวทำใจไม่ได้พอไปเยอะก็หมดเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็เลยบอกว่าเอาแต่ตังค์สดไปกับ โทรศัพท์ที่โอนเงินไม่ต้องเอาไป <laughs> แต่เขาไม่เชื่อหรอกนะ
<laughs> โอ้ย ก็เอาไปด้วยเหมือนเดิมนะคะก็ตอนนี้ก็ FC ก็โทรแบบ ทำไมรอบนี้จัดนานทำไมรอบนี้จัดนานพอดี
คือการประกวดพระสายอนุรักษ์แบบเนี้ย
อ่าฮะ
บางคนเขาก็มีที่ไป
ใช่ค่ะก็ยังปล่อยกันได้นะ
บางคนเขาประกวดเพื่อ เก็บไว้ให้ลูกหลานก็มี
อือฮะใช่
นะบางคนรับราชการมาตลอดชีวิตแต่ไม่รู้พระที่ได้มาเนี่ยแท้หรือไม่แท้
ใช่
ไปให้เซียนดูก็บอกเก๊อย่างเดียว ก็มาหันมาทาง
ก็ หันมา
ชมรมอนุรักษ์
อนุรักษ์อะไรอย่างเงี้ยก็มาศึกษาในส่วนของพระต้น
นะ บางคนเขาก็ไม่อยากจะค้าจะขายก็เพียงแต่อยากรู้ว่า
แท้ไม่แท้แค่นั้นเอง
แท้หรือไม่แท้ นะครับ อยู่ยุคไหน
ใช่บางทีเก็บมาตั้งแต่รุ่นพ่ออะไรอย่างเงี้ยไม่กล้าไปอวดไปโฉมที่ไหนเพราะว่าไปก็เก๊
ครับ บาง คนรับมาจากมือแต่เวลาดูแล้วตำหนิไม่เหมือนของเซียนโดนเซียนตีเก๊
ก็เก๊ ก็เสียความรู้สึกกลับบ้านนะคะก็หลายหลายคนนะคะ
ครับ
FC หลายๆท่านก็เป็นแบบนี้นะคะก็ได้มาจากต้นตระกูลอะไรอย่างเงี้ย ประวัติได้มาชัดเจนเลย
คือ คือถ้าเป็นพระสมเด็จนะ ลักษณะของพิมพ์ทรงอย่าไปคิดมาก
อือหือ
อย่างที่เขาว่าผิดพิมพ์ ผิดเนื้ออันนี้เป็นแค่วาทกรรม
ก็ ผิดเนื้อ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าสายห้างเขาเล่นเนื้อไหนเล่นพิมพ์ไหนที่เขาอยากได้นะคะก็
คือที่เขาบอกเพราะเขาอธิบายไม่ได้ว่า ผิดเนื้อยังไงผิดพิมพ์ยังไงแต่วัตถุประสงค์คือไม่อยากจะซื้อของเรา
ผิดยังไง ผิดพิมพ์ยังไง ใช่แค่นั้นเอง
นั่น
บางคนก็บอกเออไม่แต่ก็ซื้อใต้โต๊ะอะไรเงี้ยในราคาที่แบบ
อันนี้ก็หลายรูปแบบหลายรูปแบบ
เรารับไม่ได้อะไรเงี้ยหลายรูปแบบมากนะคะก็
มาดูพระองค์นี้นะครับ
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นพิมพ์ฐานแซม
อือฮึ
แล้วก็บังเอิญพระมีลักษณะคล้ายๆกับ
มีหน้ามีตา
มีหน้ามีตานะฮะ
<laughs> แต่ไม่ใช่นะคะอันนี้ไม่ใช่คือน่าจะเกิดจากอะไรหลุด
เนื้อสังเกตดูพระแท้นะครับ เนื้อเขามีลายสีอันนี้เฉพาะใบหน้านะแต่ว่า
อือฮึ
พื้น
ก็มีหลายสีหลายสีเหมือนกันอือฮึ
ก็มี อีกแบบหนึ่งนะ
นี่ นะคะ
มีหลายสีผสมกัน
มาสวย
เป็นพระที่ฟอร์มสวยนะ
เห มือนขนมปังเลย
ซอกแขนลึก เส้นอังสะเส้นสังคติ พอมองเห็น
อือฮึ
อันนี้เป็นลักษณะของปูนงอกขึ้นมานะ
ใช่ค่ะ
สีขาว
อืม
สีดำๆนี่ก็มีร่องรอยของลักเก่า
อืม
นะ ที่ยังติดอยู่ เป็นพระที่มีเอกลักษณ์ของวัดระฆัง เพราะว่ามีการถนอมเนื้อพระไว้ พิมพ์ฐานแซมก็เป็นพิมพ์ที่นั่งขัดสมาธิเพชรเหมือนกัน
อืม
ไม่มีเส้นชายจีวร ถ้ามีเส้นชายจีวร จะมีเฉพาะพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่
พิมพ์ใหญ่
ฐานแซมลักษณะของฐาน มีเส้นแซมนะ
นี่
อันนี้เป็นเส้นฐานสิงห์
แล้วก็ลงมาฐานล่าง
พระที่มีปูนงอกแบบนี้บ่งบอกถึงความเก่า
เก่า
แล้วก็เป็นพระที่ไม่ผ่านการใช้บูชานะครับ เนื้อบริเวณนี้มีความสูงความต่ำ
อืม
สีใสๆเป็นส่วนที่สูง สีน้ำตาลแบบนี้เป็นส่วนที่ต่ำ
ส่วนที่ต่ำ
นะ สีน้ำตาลอาจจะเกิดจากสภาพแวดล้อมในการเก็บความเก่าลงไปเกาะจับติด
อืมอ่าฮะ
ให้เป็นสี
เป็นคราบอะไรอย่างเงี้ย
แบบนี้ อันนี้เป็นเศษลักเก่า ถ้าใครพบเจอพระที่มีการ
ลักษณะ
ถนอมเนื้อพระไว้
อือฮะ
ไม่ว่าจะเป็นชนิดไหน เก็บได้ก็ต้องเก็บนะครับ
อือฮึ
เพราะว่ามีโอกาสแท้เกิน 80%
คราบร่องรอย ซุ้ม
สังเกตดูเส้นสายนะเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มาดูตอนส่วนโค้งนะฮะ เริ่ม
เนี่ยเริ่ม
ไปอยู่ขยิกได้นะฮะ อันนี้เป็นจุดที่เราต้องมาสังเกต ดูฮะต้องดูทั้งองค์ อย่าไปดูในแค่เส้นสายตำหนิต่างๆตามที่เคยได้เรียนมา
บางส่วน อืม
เราต้องดูความเก่า ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ พระ อายุเกิน150 ปีสิ่งแรกที่จะต้องดูก็ต้องดูความเก่าก่อน
ความเก่า
ถ้ามันใหม่ไปดูทำไม
ใช่ค่ะ
เนี่ยถ้าความเก่าเราเห็นว่าเก่าต้องดูด้วยตานะ
อืม
เห็นว่าความเก่าโอเคก็อย่างอื่นก็ต้องมาพิจารณาอีกครั้ง
ใช่ค่ะ หลายจุด
ครับ
ประกอบกัน
ครับ
ถึงจะรู้ว่าเป็นพระแท้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเราซูมกล้องมาใกล้ๆเราก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆมากกว่านี้แต่ว่า มันก็ไม่เห็น สิ่งโดยรอบ มันจะเห็นเฉพาะจุด
จุด บางส่วนเท่านั้น
อันนี้เป็นลักษณะของรักเก่า แล้วก็ปูนงอกขึ้นมา
อืม
อันนี้มวลสารเขาก็จัดจ้านนะฮะ พวกจุดดำจุดแดง ก็มีให้เราเห็น
มันคราบรักมัน ไอ้นี่นะ
ถ้าเนื้อในที่สูงๆอันนี้มันก็จะเห็น รายละเอียดต่างๆได้ชัดเจน
มากขึ้น
อันนี้ก็มีการเซตตัว
อืม
อันนี้วงแขนก็เป็นธรรมชาติ ตรงหน้าอกก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้ามีความชำนาญก็คือถ้าได้เห็นพระบ่อยๆ
ก็จะเข้าใจมากขึ้น
ใช่ความจริงก็แทบไม่ต้องจะส่องอะไรมากเลยนะ เพราะว่าพระใช้กล้อง 10x ส่องเนี่ยมันก็
ระดับหนึ่ง
เห็นระดับนี้ ไม่มาก
ไม่มาก
แต่ถ้าใช้กล้องแบบนี้ส่องเนี่ย ก็จะเห็นชัดเจนขึ้น
ก็จะเห็นเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย
นะครับ มาดูด้านหลังนะ อันนี้มีผิวสูงต่ำชัดเจน อย่างนี้ดูง่ายนะ
อืม
กว่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ได้ก็ใช้ระยะเวลาที่นานนะฮะ
อันนี้ นานพอสมควรนะ
มาดูตรงขอบซิว่ามี การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือเปล่า
นี่คราบหินงอกหินย้อยกำลังงอก นี่
สังเกตดูเส้นสายนะ ขยุกขยิก
ไม่ได้เรียบเนียนตึงนะคะ
ใช่
เขาถึงได้บอกว่าพระสมเด็จดูขอบก่อน
ดูขอบก่อน
ดูขอบก่อนก่อนอื่นดูขอบก่อนเลยนะถ้าเรียบเนียนตึงคมนี่วางเลย
ขอบผ่านเสร็จเข้ามาดูผิว
ใช่ค่ะ
มีความสูงความต่ำแบบนี้ก็โอเคแล้วนะครับ
อ่าฮะ ถ้าดูขอบตึงปึ้งเลยเนี่ยแสดงว่า
ใหม่
<laughs> ใหม่อาจารย์บอกใหม่
อันนี้เป็นปูนที่งอกขึ้นมา สีสันขององค์พระก็สำคัญ
ใช่ค่ะ
ถ้ามีสีเดียวทั้งองค์ก็วางไว้ก่อน
ก็วางไว้ก่อน
ถ้ามีหลากสีอย่างเงี้ย
คืออันเนี้ยหนูเข้าใจว่ามันเป็นการส่องพันเอ็กให้เห็นว่าพระเขาอาจจะสีไม่สม่ำเสมอเนื้ออาจจะไม่สม่ำเสมออะไรเงี้ยแต่ถ้าไปดูกล้อง
ครับ
10x เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเห็นรายละเอียดเหมือนอย่างนี้อาจจะต้องซื้อมาก่อนแล้วค่อย มาดูอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเสียตังค์แล้ว
<laughs>
<laughs> แต่ มันมีจุดดูโดย 10x นะ
ซื้อกล้องที่มีไฟนะฮะ
อ่าฮะอ๋อ ส่องให้เห็นเวลาเราไปส่องอะไรเงี้ย
ใช่เพราะว่ากล้องมีไฟเนี่ยมีราคา100 กว่าบาทก็มี
ใช่ใช่
ลักษณะ 30x นั่น
อ๋อ มันก็จะช่วยเราได้ในระดับหนึ่งเหมือนกัน
นะ อย่างน้อยก็เห็นมวลสาร
อืม อะไรเงี้ยแต่คือสิ่งที่เราดูได้แน่ๆเลยคือขอบสมเด็จเนี่ยหนูเคยเห็นพวกบรรดาพวกตากับลุงเนี่ยจะบอกตลอดว่าดูขอบก่อน
ต้องดูขอบก่อนใช่ไหม
ถ้ามึงดูไม่เป็นดูไม่เก่งนะมึงดูขอบก่อนนะขอบเลียดเนี่ยตึงคมเนี่ยมึงวางเลยอะไรอย่างเงี้ยคือลักษณะที่เราดูง่ายๆนะคะอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆให้ดู
เนี่ยผิวก็มีความสูงความต่ำเงี้ย
อืม
พระแท้ๆจริงๆเนี่ย มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแทบทุกจุดที่เราดู
อืมให้เห็นให้เราเห็นเลยนะคะ
ไม่มากก็น้อย
อ่าฮะ
นะ ถ้าเป็นบางคนพรม ถ้าผิวเรียบตึง การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพน้อยก็ต้องวางไว้ก่อน
วางไว้ก่อน
เพราะว่าขัดกับความเป็นจริง
อืมใช่ค่ะ
ถ้าเป็นวัดระฆังที่มีผิวลักษณะแบบนี้เราก็ต้องสันนิษฐานว่า องค์นี้น่าจะเก็บไว้ในพื้นที่ที่มีความชื้น
มันก็น่าจะดีกว่า ชื้นอืม
นะฮะ
เนี่ย
แตกต่างกับองค์เจดีย์เมื่อกี้ผิวเขาจะเรียบกว่า
ใช่ค่ะ
นะครับ ไม่รู้อยู่ในเก็บในสตู
แต่ที่เดียวกันนะ
ที่เดียวกัน
ที่เดียวกัน
แต่ว่าเนื้อหาที่อยู่ใน
แต่
มวลสารที่ผสมเนี่ยอาจจะต่างกัน
ก็อาจจะไม่เหมือนกัน
ครับ
คือแต่ละองค์ขององค์พระสมเด็จเนี่ยก็ไม่
คือองค์นี้อาจจะ
มีการการันตี
กดพิมพ์ แรกเพราะว่าความชื้นยังมีมาก
อืม
นะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะอาจจะเป็นไปได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามีไถ่ถาม
แล้วก็เวลาแห้งลงมันก็มีความสูงความต่ำแบบนี้
อืม หรือไม่เวลาเจ้าของเขาเก็บเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เรียงใส่ถาดไว้แบบเรากองกองไว้อะไรเงี้ย
ยัง ใช่ อย่างพระ เขาเรียกอะไร ที่เนื้อแบบ มวลสารเป็นก้อนๆเม็ดใหญ่ๆเขาเรียกอะไรเนื้อก้นครกเหรอ
มันเป็นก้อนๆนั่นแหละ ก้นครก
ก็เป็นลักษณะของพระที่
แต่ลักษณะของพระก้นครกเนี่ยเวลาเราส่องไปมันก็จะมีคราบแคลไซต์ขึ้นปกคลุมตามเม็ดมวลสาร
คือเป็นพระที่เขา กดในระดับท้ายๆแล้วที่มี
อ๋อคือ
มวลสารกองไว้แล้วก็
หยาบหยาบเอามารวมกันตัดเป็นก้อน
น้ำเนิ้ม น้ำก็มีความแห้งอะไรเงี้ยมันก็เนื้อเลย
อ่า ไม่เหมือน
เป็นก้อนเป็นเม็ด
เป็นก้อนเป็นเม็ดใหญ่ๆให้เราเห็นอะไรเงี้ยเราก็ต้องคือศึกษานะคะ
อะไรเงี้ย ครับ
พระสมเด็จเราต้องศึกษาเราจะมาบอกว่าเอ้ยเราเชื่อมั่นในคนนี้เราก็ซื้อของคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็แต่อย่างอื่นเราก็ต้องศึกษาหาความรู้ด้วย
แต่ความจริง เป็นธุรกิจที่อาศัยความเชื่อ
เชื่อใช่ค่ะเชื่อมั่น
ส่วนมากเขาเชื่อไว้ใจใครก็จะซื้อคนนั้นแหละ
เชื่อ ซื้อคนนั้นอะไรอย่างนี้
แต่เราต้องมีความรู้มาวิเคราะห์ด้วย
วิเคราะห์ด้วยคืออธิบายให้เขาฟังได้ว่าพระมันเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ว่าคนที่ซื้อก็ต้องเข้าใจ
เราเข้าใจ
<laughs> ต
<laughs> อย่าสักแต่ว่าซื้อเอางี้ดีกว่า
้องมีความเข้าใจด้วยนะฮะ
<laughs> เชื่อมั่นน่ะเชื่อได้นะคะแต่ก็ต้องเข้าใจในส่วนที่เราจะไปซื้อของเขาด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ และมวลสารก็มีแตกต่างกันไปนะฮะแล้วแต่วาระและโอกาส
ค่ะ อ่าฮะ
อย่างถ้าเป็นพระ ที่ทำในวาระพิเศษจะมีพวกทองเป็นชิ้น นะฮะ
บางทีก็เป็นทองเป็นเกล็ดเล็กๆก็ทาตามบล็อกอะไรเงี้ยแล้วก็กดไป
มีพวกดินสีอะไรต่างๆเยอะแยะถ้าวาระธรรมดาก็แล้วแต่
อ่าฮะ แล้วแต่
นะครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นวาระธรรมดาเพราะไม่มีทองเลย
ครับ มีฮะเขาผสมทองคำเปลวอยู่
<laughs> เนี่ ยเราเห็นอยู่แวบๆเนี่ยตาม อะไรอะตามเนื้อพระอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เป็นเม็ดใหญ่
การผสม ทองคำเปลวในมวลสารถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องทำ
หรือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใช่ค่ะ
บางครั้ง ก็อยู่ในเนื้อพระอยู่ข้างใน
อยู่ในเนื้อพระอันนี้เราก็เห็นอยู่นะคะอยู่ข้างในก็มีเวลาเราส่องเข้าไป ผสมอยู่ในเนื้อเลยอะไรเงี้ย
แต่เราเจอภาพในสภาพที่มีความสูงความต่ำแบบนี้ก็ต้องเก็บแล้วฮะ
ใช่ค่ะ
พระความนี้พระองค์นี้ถือว่ามี
ให้เห็น
ความเก่าชัดเจน
ชัดเจน
การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็โอเคนะครับ
นะคะ
สีสันในเนื้อก็โอเค
เหมือนขนมปังเลย
เห็นนะมีหลายสีนะ
โอ้ องค์นี้เหมือนขนมปังไหม้เลย
มีหลายสี เนื้อก็มีขอดมีเกี่ยวนะ
นี่
ใครเถียงว่าเป็นพระใหม่ก็มา
ก็อธิบายมาว่าใหม่ยังไงเอาปากกามาวง
ปากกามาวงดูและอธิบายนะครับ ไม่ใช่บอกแค่ผิดเนื้อผิดพิมพ์จบ
<laughs> ใช่ค่ะอย่าดูถูกพระคนอื่นว่าของตัวเองแท้อยู่คนเดียวนะคะทั้งวงการก็ของทุกคนก็ต้องเขาคิดว่าของเขาแท้เหมือนกัน
ปัจจุบันสายอนุรักษ์ เฟื่องฟูสมควร
ใช่ค่ะ
ก็เพราะว่า
เรา
ลูกค้าที่มา คนที่ศึกษาสะสมพระ
เยอะ
ที่มาเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ก็เพราะผิดหวังจาก
สายห้าง
ใช่
สายห้างก็มาศึกษาในส่วนของสายอนุรักษ์นะคะในส่วนของสายอนุรักษ์คือชัดเจนในส่วนของที่เรา นำมาให้กับ FC ทุกท่านอยู่แล้วนะคะเพราะว่าในส่วนของกล้องพันเอ็กเนี่ยน้องกันเปิดตัวเป็นคนแรกของวงการ
ใช้มาหลายปีแล้ว
ใช้มาตั้งแต่ปี 60 เนาะถ้าใครเถียงว่ามาก่อนกันเป็นไปไม่ได้แน่นอน
เพียงแต่เราไม่ชอบ
โชว์
โฆษณาใช่ไหม
<laughs> เราขี้อาย
ไม่ใช่ทำธุรกิจนี่เป็น
<laughs> หนูไม่บอกหนูขี้อายแล้วว่าหนูอีกอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็เราก็เปิดให้เต็มรูปแบบอะ
มีทองคำแล้วเห็นไหม
นี่นะเจอไหมเห็นนะแล้ว นี่
ถ้าหาดีๆก็เจอนะฮะ
เจอค่ะเจอ โอเค
โอเคถ้ามีทองคำให้เราเห็นนี้ถือว่าองค์นี้โดดเด่นในเรื่องของโภคทรัพย์
<laughs> ค่ะ โดดเด่น โอกาสอันนั้นเอามาใส่เลย <laughs> มีให้อีก
ถ้าองค์ไหนที่มีเหล็กให้เห็น
<laughs> หมายถึงอะไร
ก็โดดเด่นในเรื่องของการป้องกันอาวุธ
อ๋อ
แคล้วคลาดปลอดภัย
คือทุกอย่างที่ผสมไปในนี้ มีความหมายทุกอย่างนะคะ พระในพระสมเด็จเนี่ย พุทธคุณรอบจักรวาลอยู่แล้วนะคะใครที่นับถือพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยถือว่าผ่านโชคร้ายๆมาหลายคนมากนะคะ
ใช่ ครับ แต่ก็ต้องเป็นคนที่มีศีลมีธรรมนะฮะ รับรองว่าชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง
รุ่งเรืองค่ะนะคะ
ประสงค์สิ่งใดก็สมปรารถนา
ใช่ใช่ค่ะก็ถ้ายังไงก็ฝากด้วยนะคะ
นะครับ ครับ
ในส่วนของรายละเอียดในการที่นำมาอธิบายในส่วนของพระองค์นี้นะคะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันวันที่30พฤศจิกายนที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะแล้วเราเจอกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ